กระแสแรงไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ อย่าง ADA Coin หรือ Cardano ปีนี้เป็นปีชงของ Cardano ค่อนข้างมากนะครับ และเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่จะมาแซง Ethereum อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ และมีบทเรียนอะไรบ้างที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Cardano หรือ ADA Coin ที่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ ADA Coin อาจจะทำราคาขึ้นไปถึง 3 หรือ 4 ดอลลาร์ก็เป็นไปได้ ฉะนั้นวันนี้เราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ใคร FC ADA Coin นะครับ หรือระบบเครือข่าย Cardano ก็สามารถติดตามชมข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้นะครับ ในวันปีนี้นะครับเป็นปีชงของ Cardano ค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากต้นปีนะครับเหรียญ ADA Coin เนี่ยก็อยู่ในราคาซบเซานะครับ แต่ในช่วงเดือนนี้นะครับ รวมถึงประมาณ 2 เดือน ADA Coin กลับ ทำสถิติขึ้นมาใหม่อย่างไม่ย่อท้อนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะครับที่ เกิดขึ้นกระแสของอีลอน มัสก์นะครับที่ทำให้ตลาดคริปโต กลายเป็นสีเลือดนะครับหรือสีแดง ADA Coin ก็ไม่หยุดที่จะทำประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ADA Coin นะครับก็ทำ ราคานะครับไปสูงกว่า 2 ดอลลาร์กว่าๆแล้วหรือประมาณ 70 บาทนะครับ ฉะนั้นโจทย์ในวันนี้นะครับว่าอะไรนะครับเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ ADA Coin หรือ Cardano ที่จะ ราคาขึ้นไปถึง 3 ถึง 4 ดอลลาร์ นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับเราต้องไปติดตามกันนะครับ และเราได้รับบทเรียนอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับ ADA Coin นะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ หัวข่าวที่สำคัญนะครับ เกี่ยวกับ Cardano หรือ ADA Coin นะครับ ก็ ADA Coin นะวิ่งแตะจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์นะครับ ที่เหนือ 2 ดอลลาร์ไปแล้วนั้นนะครับ หรือประมาณ 70 บาท เหรียญดังกล่าวนะครับ ก็ได้ไปแตะตาของมหาเศรษฐีพันล้านคนหนึ่งชื่อ Mark Cuban รู้ไหมครับว่าใครนะครับ คนที่สนับสนุน Dogecoin นะครับ ร่วมกับอีลอน มัสก์นั่นเอง และก็ Snoop Dogg นะครับ 3 คนนี้ เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับ ที่จะทำให้ราคาของ Dogecoin เป็นที่ชื่นชอบของ เหล่ามหาชนหรือเหล่าประชาชนนะครับ ฉะนั้น Mark Cuban ก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ Cardano หรือ ADA Coin ในปี 2021 นี้ถ้าเขาเข้ามาในวงการนี้จริงๆนะครับและได้สัมผัสกับโมเดลธุรกิจนะครับ เพราะเขาเนี่ยมีชื่อเสียงมาจาก Dogecoin อยู่แล้วนะครับและถ้าเกิดเขาเข้ามาจริงๆ ADA Coin หรือ เครือข่าย Cardano นะครับ อาจจะ ทำสถิติใหม่ ที่3ดอลลาร์หรือ4ดอลลาร์ก็เป็นไปได้อันนี้เป็นเรื่องในอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่เป็นเรื่องของ การวิเคราะห์ข่าวนะครับในเรื่องของข่าวนะครับขอบคุณข้อมูลจาก Siamblockchain ได้ ให้ข่าวมาตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น หัวข่าวที่สำคัญว่าปีนี้เป็นปีชงของ Cardano จริงๆนะครับที่ Cardano จะมีสถิติที่ดีตลอดทุกเดือน เราต้องแนะนำก่อนนะครับ Mark Cuban เนี่ย เป็นเจ้าของทีมบาสเกตบอลชื่อ Dallas Mavericks นะครับได้ออกมาทวิตตั้งคำถามเกี่ยวกับประโยชน์ของเหรียญ ADA บน Twitter นะครับและขอให้ผู้สร้างเหรียญนาย ชารัส ฮอสกินสันนะครับ ออกมาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญนี้ให้กับเขานะครับ และคุณใช้ ADA ที่ไหนเป็นปกตินะครับเป็นคำถามของ Mark Cuban นะครับว่าคุณใช้ ADA ที่ไหนเป็นปกตินะครับผมจะใช้มันแบบไหนและจะใช้มันอย่างไรในวันนี้นะครับผมสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ทุกตัวที่ผมถืออยู่ได้นะครับก็แปลว่า ทาง Mark Cuban นะครับก็มีความสนใจ มากๆเลยที่จะเข้ามาในวงการของ Cardano นะครับดังนั้นเขาต้องรู้ Business Model ของ Cardano ก่อนนะครับรู้ ประวัติความเป็นมาของเหรียญทุกตัวที่เขาถืออยู่นะครับเขาต้องรู้จักมัน นะครับฉะนั้นก่อนหน้านี้นาย Mark Cuban นะครับนั้นเคยซื้อ Bitcoin Ethereum และเหรียญมีมอย่าง Dogecoin ไปแล้วนะครับแต่นี่ถือเป็นครั้งแรกที่เขาได้ออกมากล่าวถึง Cardano นะครับเมื่อถูกถามว่า Dallas Mavericks นะครับนั้น จะทำการรับเหรียญ ADA หรือไม่เขากล่าวว่าเขานั้นย่อมขายตั๋วการแข่งขันเป็น ADA หากผู้ให้บริการการชำระเงิน BitPay รองรับเหรียญดังกล่าวนะครับอันนี้ก็เป็นการทวิตเตอร์นะครับความสนใจของ Mark Cuban นะครับฉะนั้นในวันนี้นะครับก็มีบทเรียนอะไรบ้างที่เป็นบทเรียนที่สำคัญแต่ก่อนที่จะไปถึงบทเรียนที่สำคัญเราจะไปทำการวิเคราะห์กันก่อนนะครับแต่ละประเด็นนะครับว่า เหรียญ Cardano นะครับในปีนี้ จะทำ 3-4 ดอลลาร์ได้หรือไม่ เราต้องทำการวิเคราะห์ไปทีละประเด็นนะครับ อย่างแรกนะครับว่า Cardano จะ สามารถตีบทแตกนะครับ ที่จะทำให้ราคาเนี่ยไปถึง 3 หรือ 4 ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับ ต้องถามก่อนนะครับว่าเป็นไปได้ค่อนข้างมาก ถ้า Mark Cuban เข้ามาถือเหรียญ Cardano นะครับ และก็ใช้ธุรกรรมนะครับ BitPay เพื่อจะทำการชำระเงินซื้อขายตั๋วนะครับ ของทีมบาสเกตบอลของเขาโดยเป็นเงินสกุล Cardano นะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับจะทำให้เหรียญ Cardano เนี่ยอาจจะพุ่งทะลุไปอย่างไม่รู้ตัวนะครับ ใครที่ถือ เหรียญ Cardano นะครับ หรือ ADA Coin นะครับ ก็มั่นใจได้เลยถ้าคุณถือในระยะยาวนะครับ คุณอาจจะเป็นปีชงของคุณเลยก็ได้นะครับ และก็ในอนาคตอาจจะเป็นช่วงที่ คุณอาจจะได้ผลประโยชน์จาก Cardano ค่อนข้างมากพอสมควร ถ้า Cardano เริ่มที่จะยอมรับในวงการชำระเงินหรือ Payment มากยิ่งขึ้น Cardano ก็อาจจะไปไกลถึง 3-4 ดอลลาร์ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนนี้ก็เป็นไปได้ มาถึงบทเรียนที่ได้รับในวันนี้นะครับ บทเรียนอย่างแรกนะครับ ที่เราได้รับเกี่ยวกับเรื่องของหัวข้อข่าวว่า Mark Cuban เริ่มสนใจ Cardano มากยิ่งขึ้นนะครับ บทเรียนแรกเราได้อะไรนะครับ จากเรื่องนี้ บทเรียนแรกนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ Cardano นะครับ Cardano อาจจะเป็นเหรียญหนึ่งในอนาคตที่เหมือน Dogecoin Bitcoin XRP Ethereum นะครับ ที่นักธุรกิจนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเริ่มที่จะลงมาใช้เหรียญพวกนี้กันนะครับ Cardano ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะ Cardano ราคายังไม่ได้ไปไกลมากเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ 2 ดอลลาร์กว่าหรือ 70 บาทนะครับทำให้ Cardano เนี่ยเหมาะนะครับในช่วงนี้คือยังเป็นสินทรัพย์ที่เหมาะเอาไปใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าอยู่นะครับ ฉะนั้น Cardano ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจในช่วงปี 2021 นี้ และผม คิดว่านะครับ Cardano อาจจะเป็นตลาดที่ดีนะครับ และก็สดใสสำหรับนักเทรด และก็คนที่ใช้บริการในเครือข่ายของ Cardano บทเรียนที่2นะครับ คือไม่ว่าอะไรนะครับ คุณจะถือเหรียญอะไรก็ตาม คุณต้องศึกษามันก่อนนะครับ ศึกษาและเข้าใจนะครับ รูปแบบของเหรียญการขึ้นลงนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณจะเป็นนักเทรดนะครับ คุณต้องเข้าใจเหรียญนะครับ ว่ามันมีกระแสอย่างไร มันมีข่าวอย่างไร มันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งในช่วงที่ ก่อนที่ราคา Bitcoin นะครับจะมีปัญหาแล้วก็ในตลาดคริปโตจะมีปัญหานะครับใครเป็นมือใหม่บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับซื้อเหรียญตามอารมณ์นะครับดังนั้นเหรียญทุกเหรียญเป็นเหรียญที่ดีนะครับผมบอกอย่างนี้นะครับว่าเหรียญทุกเหรียญนะครับหรือเหรียญหลายเหรียญนะครับที่อยู่บนกระดานที่เราได้เทรดเนี่ยเป็นเหรียญที่ดีนะครับอย่างโดยเฉพาะ Binance นะครับที่คัดเหรียญต่างๆเข้ามานะครับเขาเป็นเหรียญที่ได้รับมาตรฐานเป็นเหรียญที่ดีแต่การจะถือเหรียญที่ดีนั้นได้นะครับแล้วใช้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดเราต้องมีความเข้าใจในเหรียญแต่ละเหรียญก่อน บทเรียนที่3นะครับว่าคริปโตเคอเรนซีจะมามีบทบาทในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นนะครับไม่ได้เป็นแค่การเทรดอย่างเดียวแต่เป็นวงการในธุรกิจนะครับยิ่งธุรกิจมีระบบมีเครือข่ายมีการยอมรับในเหรียญบางเหรียญมากเป็นพิเศษก็จะทำให้ราคาของเหรียญนั้นไปไกลกว่า เหรียญอื่นๆนะครับที่ไม่ได้รับการยอมรับในด้านโลกของธุรกิจนะครับฉะนั้นเหรียญก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับที่จะถูกยอมรับในการทำธุรกิจต่างๆฉะนั้นการยอมรับก็เป็นสิ่งที่สำคัญฉะนั้นเราต้องศึกษาเหรียญให้ดีนะครับเราก็ต้องเข้าใจเหรียญให้ดีนะครับว่าเหรียญมีทิศทางอย่างไรในแต่ละเหรียญถ้าเกิดคุณจะรักจะชอบเหรียญแต่ละเหรียญนั้นเหรียญที่4นะครับก็ Cardano นะครับเป็น อีก กระแสหนึ่งนะครับและเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อนาคตไกลมากๆนะครับโดยเฉพาะปี 2021 นี้ผมเชื่อว่า Cardano นะครับเหรียญ ADA Coin นะครับจะเป็นปีชงของเขาเลยนะครับเขาทำประวัติศาสตร์การพุ่งเพิ่มขึ้นของเหรียญมา2ครั้งและการเพิ่มขึ้นของเหรียญก็อยู่ ในช่วงสภาวะที่เหรียญคริปโตอื่นๆอาจจะอยู่ในช่วงขาลงนะครับดังนั้น Cardano นะครับก็เป็นอีกบทบาทที่สำคัญที่ทำให้เราเข้าใจนะครับถึงกระแสนะครับแล้วก็ตลาดในคริปโตมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเราก็ต้องไปติดตามนะครับส่วนใครที่เป็น FC เหรียญ Cardano นะครับผมก็ขอช่วยที่คนที่มีความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับเข้าไป ใน กลุ่มนะครับใหญ่ก่อนนะครับก็อาจจะเป็นกลุ่ม Crypto Community นะครับ Cryptocurrency Community ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่แถบชุมชนนะครับทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปถามกูรูในนั้นนะครับเพราะมีกูรูหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเทรดหน้าใหม่นะครับแล้วก็เป็นกูรูทางด้านข่าวนะครับก็เข้าไปติดตามในนั้นได้เพราะว่าจะมีคนช่วยในการอัปเดตข่าวให้กับผมตลอดนะครับแล้วก็ในวงการคริปโตตลอดนะครับก็มีคนรับสอนนะครับในการเทรดก็สามารถที่จะเข้าไปในกลุ่มได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกลุ่มของเราไว้ด้วยนะครับเราก็มีอีกกลุ่มนะครับที่เป็นกลุ่มเฉพาะที่แยกมาจากกลุ่มหลักนะครับก็เป็น กลุ่มชื่อว่า Uniswap นะครับ fc.thailand นะครับ ก็เข้าไปได้นะครับ ก็ใครที่ชอบเหรียญนี้ก็สามารถเข้าไปคุยในช่องทางของ Line ได้นะครับ เพราะว่าเหรียญเหล่านี้ก็เป็นเหรียญที่หนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมทางบ้าน สามารถให้กำลังใจกับช่องเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีได้ทุกสัปดาห์เลย โดยเฉพาะ Cardano นะครับ ก็อาจจะไม่บ่อยหน่อย แต่ช่วงนี้กระแสมันดีนะครับ มันก็อาจจะมีกระแสอะไรได้บ่อยหน่อย แล้วมีอะไรได้เล่นได้เยอะเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เรามี 3 ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับ ขอให้คนที่ถือเหรียญ ADA Coin นะครับ เฮงๆ รวยๆ กันในปี 2021 นี้ทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ